ปภาโตจะปัญญาทโรจะอากัจจยุงอากัจจทา
โยมไปใส่เบิด มันคือปุยพายปุยพายไป โยมมันคือปุยพายปุยพายไป ที่แรกนางเป็นแถว เราได้เป็นนางพิงเสา
4 ทุ่มเลย
จากพิงเสาแล้วก็ค่อยร้อยแล้วด้วยว่า
กราบลงพร้อมกันสามหนกราบ กล่าวคำขออุปสมบทพร้อมกันสังฆัมพันเต1 2 3
สังฆัมพันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลุปตุโนพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิพันเต
สังฆัง
อุปสัมปทังยาจามะอุลุปตุโนพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะตติยัมปิพันเตสังโฆ
สังฆัง
สังฆัง อุปสัมปทังยาจามะ อุลุมปตุโนพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ
กราบลงพร้อมกันสามหนกราบ
อิดานิโคพันเตอะยัญจะอักกะโชโตนามะสัมเนโรอายัญจะปภาโตนามะสัมเนโรอายัญจะปัญญาทโรนามะสัมเนโรมามาวสัมปดาเปข้าวสัมปดังอากังขมานาสังขังยาจันติอาหังสบะมิมังสังขังอัจเชสามิสาธุพันเตสโปยังสังโฆ อิมันจะอากะโชตังนามาสัมเนรังอิมันจะปภาตังนามาสัมเนรังอิมันจะปัญญาทรังนามาสัมเนรังอันตรายิเกตเมปุจิตวาตตปตกัน ตังยตวายติจตุเตนะกัมเมนะอกุเปนะทาลาระเหนะอุปสัมปาเดมาติกามสเนทานังกโรโต
สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะอากาโชโต อายัญจะปภาโต อายัญจะปัญญาทโร อายัสสมโตติสารัสสะอุปสัมปดาเปคา ยดิสังคัสสะปะตะกลังอาหังอากาโชตัญจะปภาตัญจะปัญญาทรัญจะอันตรายิเกธัมเมปุชยัง รูปที่สองรูปที่สามนั่งพับเพียบลงก่อน นั่งพับเพียบลง รูปที่หนึ่งรอตอบ สุนาสิอากาโชตาอายันเตสัจจกาโลภูตกาโลยังจาตังตังปุชามิสันตังอธิติวัตบังอสันตังนาทิติวัตบังสันติเตเอวรูปาอาบาทากุฏทังตอบนัตถิพันเต งันโด กิลาโซ โซโซ อาปมาโร มนุสโสสิ อามะ ปุริโสสิ ภูชิตโสสิ อนะโนสิ นาสิราชภโต อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ ปริปุณณเวสติวัสโสสิ ปริปุณนันเตปตาจีวรัง กินนาโมสิตอบอหังพันเต อักกะโชโต นามะ โกนามะเตอุปชาโย อุปชาโยเม พันเต ติสาโร นั่งพับเพียบลงรูปที่สองคุกเข่าขึ้น สุนาสิปภาตาอายันเตสัจจกาโลภูตกาโลยังชาตังตังปุชามิสันตังอธิติวัตบังอสันตังนาทิติวัตบังสันติเตเอวรูปาอาบาทากุฏทังตอบนัตถิพันเต
นัตถิภันเต
งันโด
นัตถิภันเต
จิลาโซ
นัตถิภันเต
โซโซ
นัตถิภันเต
อาปมาโร
นัตถิภันเต
มนุสโสสิ
อาหังภันเต
อามะพันเต
อามะภันเต
ปุริโสสิ
อามะภันเต
ภูชิตโสสิ
อามะภันเต
อานะโนสิ
อามะภันเต
นาสิราชภโต
อามะภันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะภันเต
ปริปุณณเวสติวัสโสสิ
อามะภันเต
ปริปุณนันเตปตาจีวรัง
อามะภันเต
กินนาโมสิตอบอหังพันเต
อาหังภันเต
ปะพาโตนามะ
ปะพาโโตนามะ
โกนามะเตอุปชาโย
อุปชาโยเมภันเตอายสมาติสาโร นามะ
นั่งพระเพียบลง สุนาสิปัญญาธาระอายันเตสัจจกาโลภูตกาโลยังจาตังตังปุชามิสันตังอธิติวัตบังอะสันตังนาทีติวัตบังสันติเตเอวรูปาอาบาทากุฏทัง กันโด กิลาโซ โซโซ อาปมาโร มนุโสสิ ปุริโสสิ ภูชิตโสสิ หนโนสิ นาสิราชภโต อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ ปริปุณณเวสติวโสสิ ปริปุณนันเตปัจจจีวรัง กินนาโมสิ
อะหังภันเต อะหังภันเต
ปัญญาทโร
ยาทโรนามะ
โกนามะเตอุปชาโย
อุปชาโยเมภันเตอายสมาติสาโรนามะ
ทั้งหมดคุกเข่าขึ้นคุกเข่าพนมมือไว้ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะอากาโชโต อายัญจะปภาโต อายัญจะปัญญาทโร อายัสสมโตติสารัสสอุปสัมปดาเปคาปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตาจีวรังอากาโชโตจะปภาโตจะปัญญาทโรจะสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะยะดิสังคัสสะปตะกลังสังโฆ อากาโชตันจะปภาตันจะปัญญาทรัญจะอุปสัมปาเดยะอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะเอสาญติ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะอากาโชโต อายัญจะปภาโต อายัญจะปัญญาทโร อายัสสมโตติสารัสสอุปสัมปดาเปคา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตาจีวรังอากาโชโตจะปภาโตจะปัญญาธโรจะสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะ สังโฆ อากาโชตันจะปภาตันจะปัญญาธารัญจะอุปสัมปาเดติอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะยัสสายัสสมโตคามติอากาโชตัสสะจะปภาตัสสะจะปัญญาธารัสสะจะอุปสัมปดาอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะโสตุนหัสสะยัสสนาคามติโสภาเสยะ ดุติยัมปิเอตมะทังวดามิ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะอักกะโชโต อายัญจะปะภาโต อายัญจะปัญญาธโร อายัสสมโตติสารัสสอุปสัมปดาเปคาปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตาจีวรังอากาโชโตจะปภาโตจะปัญญาธโรจะสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะสังโฆ อากาโชตันจะปภาตันจะปัญญาธรัญจะอุปสัมปาเดติอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะยัสสายัสสมโตคามติอากาโชตัสสะจะปภาตัสสะจะปัญญาธรัสสะจะอุปสัมปดาอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะโสตุนหัสสะยัสสนาคามติโสภาเสยะตติยัมปิเอตมะทังวดามิ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะอากาโชโต อายัญจะปะภาโต อายัญจะปัญญาธโร อายัสสมโตติสารัสสอุปสัมปดาเปคาปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตาจีวรังอากาโชโตจะปภาโตจะปัญญาธโรจะสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะสังโฆ อากาโชตัญจะปะภาตัญจะปัญญาธรัญจะอุปสัมปาเดติอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะ ยัสสายัสสมโตขมติอากาโชตัสสะจะปะภาตัสสะจะปัญญาธรัสสะจะอุปสัมปดาอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะโสตุนหัสสะยัสสนะขมติโสภาเสยะอุปสัมปันนาสังเขนะอากาโชโตจะปะภาโตจะปัญญาธโรจะอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะ ขมติสังขัสสะตัสมาตุนหิเอวะเมตังธารยามิ อาบาตออกจากบาตัวเอง อาบาตออกตั้งไว้ข้างหลัง ตั้งไว้ข้างหลัง
ตั้งไว้ข้างหลัง
ข้างหลัง
เอาอีกชุดหนึ่งจะค่อยพักก็ได้
พนมมือขึ้น กราบลงพร้อมกันสามหนกราบ
พอดีเอาสามชุดแล้วก็พัก สามชุดแล้วก็พัก พักได้อีกสามชุด
ถอยหลังลงมา ไปถอยไปถอยไปเรื่อย ถอยไปเรื่อยไปให้สุดพรมแล้วก็ยืน
อ้าวสุเท
แล้วไปนั่งฝั่งโน้น
พโชคทวี วีรพัฒน์
ไปนั่งฝั่งโน้น
สุเทพโชคทวี วีรพัฒน์ เทพใช่ไหม โชคทวีห้องที่สอง วีรพัฒน์ใช่ไหมห้องที่สาม ยกพานขึ้น ถวาย กราบลงพร้อมกันสามหนกราบ กล่าวคำสอนนิสัยพร้อมกันหนึ่งสองสาม อหังภันเตนิสยังหนึ่งสองสาม
อหังภันเตนิสยังยาจามิอหังภันเตนิส
ยาจา
ทำไม
ยังยาจามิ
ดูติยังปีอหังภันเตนิสยังยาจามิหนึ่งสองสาม
อหัง
อหังภันเตไหม
ภันเตนิสยังยาจามิทุติยามปิอหังภันเตนิสยังยาจามิ ตาติยามปิอหังภันเตนิสยังยาจามิ
หังปันเตนิจยังยาจา
อุปชาโยเมภันเต
ปุชาโยเมภันเตโหหิปุชาโยเมภันเตโหหิปุชาโยเมภันเตโหหิ
มิเต ปจาโยเมปันเต
โอปายิกัง
สาธุภันเต
สาธุภันเต
ปฏิรูปัง
สาธุภันเต
สาธุปันเต
ปาสาธิเกนะสัมปาเดหิ
สาธุภันเต
สาธุ
อัจฉตเกดานิ
อาจตเกดานิเทโรไมหังปาโร
ทำไมหนึ่งสองสามพร้อมกัน
อัจฉตเตตานิเทโร จำไม่ได้ จำไม่ได้
หนึ่งสองสามอัจฉตเกดานิเทโร
อัจฉตเทเน
อาจตเกดานิเทโรไมหังปาโร
ตานิ
ว่าไปเลยว่าได้ว่าไปเลย
อาจตเกดานิเทโรไมหัง
บ่ได้สรุป
เราว่าตามอัจฉตเกดานิเทโร
อาจตเกดานิเทโร
ไมหังพาโร
ไมหังปาโร
อหัมปิ
อาหัมปิเทระสะปาโรอาจตเกดานิเท
เทรัสสะพาโร อัจฉตเกดานิ
อัจฉตเทตานิเทโร
ไมหังพาโร
ไมหังพาโร
ไมหังปาโร
อหัมปิ
อหัม
อาหัมปิเทระสะปาโร
เท ว่าตาม ทีละให้ว่าแล้วว่าไม่ได้เอาทำไม อัจฉตเกดานิเทโร
อัจฉตเทดานิเทโร
อาจตเกดานิเทโร
ไมหังพาโร
ไมหังพาโร
ไมหังปาโร
อหัมปิ
อหัมปิ
อาหัมปิ
เทรัสสะพาโร
เทระสะปาโร
อัจฉตเกดานิ
อัจฉตเทดานิ
อา
เทโร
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 ไมหังพาโร
ไมหัง
ไมหังปาโร
อหัมปิเทรัสสะพาโร
อาหัมปิเทระสะปาโร
อัจฉตเกดานิเทโร
อาจตเกดานิเทโร
ไมหังพาโร
ไมหัง
ไมหังปาโร
อหัมปิเทรัสสะพาโร
หัม
อาหัมปิเทระสะปาโร
กราบลงพร้อมกัน
บัดนี้พระสงฆ์จะทำการอุปสมบทกรรม คือการประกาศกันและการยกตัวเธอขึ้นเป็นอุสัมบันภิกษุในพระพุทธศาสนา ในกรรมวาจาเบื้องต้นนั้น จะต้องออกชื่อผู้อุปสมบทด้วย จะต้องออกชื่อพระอุปัชฌายะด้วย เมื่อท่านถามว่ากินนาโมสิเธอชื่ออะไร รูปที่หนึ่งหมายถึงตัวเธอเอง แล้วบอกกับท่านว่าอะหังปันเต อาจระธัมโมนามะ ข้าพเจ้าชื่อว่าอาจระธรรมะ รูปที่สอง เมื่อท่านถามว่ากินนาโมสิเธอชื่ออะไร เพิ่งหมายตัวเธอเองแล้วบอกกับท่านว่า อาหังปันเต เขมนิวัตโตนามะ ข้าพเจ้าชื่อว่าเขมนิวัตตะ รูปที่สาม เมื่อท่านถามว่ากินนาโมสิเธอชื่ออะไร พึงหมายตัวเธอเอง แล้วบอกกับท่านว่าอาหังปันเตสมจิตโตนามะ ข้าพเจ้าชื่อว่าสมจิตตะ เมื่อท่านถามถึงพระอุปชายะว่าโกนามะเตอุปชายโย อุปชายะของเธอชื่ออะไร พึงหมายตัวเราเองแล้วบอกกับท่านว่า อุปชายโยเมพันเตไอสมาติสาโรนามะ อุปชายะของข้าพเจ้าชื่อว่าติสาระ เมื่อท่านถามบอกบาทจีวร สมณบริขารที่สวมอยู่ในกายว่าสิ่งนี้ชื่อนี้ สิ่งนี้ชื่อนี้ ด้วยมคตภาษาก็จงรับว่า อามะพันเต อามะพันเต แล้วจดจำชื่อนั้นๆไปไว้ใช้อธิษฐานกิจในพระบวรพุทธศาสนาต่อไป
ขยับมานี่ผู้ที่ขยับด้านข้างมา อะยันเตปะโต
อายันเตปะโต
ตอบอามะพันเต ว่าดังๆ อะยังสังขาติ
อายังสังฆาติ
อะยังอุตราสังโฆ
อายังอุตราสังโฆ อายังอันตรวาสโก
อะยังอันตรวา กัจฉามุมหิโอกาเสติทาหิอ้าวคุกเข่าถอยหลัง
กัจจอามุหิโอกาเสติทาหิ
พนมมือไปด้วยคุกเข่าถอยหลังไปเรื่อยสุดผมแล้วค่อยลุกขึ้น รูปที่สองขยับมา
ตอบเสียงดังๆโลด
มาอีกขยับมาอีก ตอบดังๆด้วย อะยันเตปะโต
อายันเตปะ
อามะพันเต
อามะ ภันเต
อะยังสังฆาติ
อายังสังฆาติ
อามะ ภันเต
อะยังอุตราสังโฆ
อามะ ภันเต
อะยังอันตรวาสโก
อามะ ภันเต
ราชามุมหิโอกาเสติทาหิ
คุกเข่าถอยหลังถอยหลังไปด้วยพนมมือไปด้วย ถอยหลังตรงๆไป อะไร
มา อีกนิดนึง ต่อไปดังเนี่ย อะยันเตปัตโต อามะ
อามะปันเต
อะยังสังฆาติ
อามะปันเต
อะยังอุตราสังโฆ
อามะปันเต
อะยังอันตรวาสโก
อามะปันเต
ราชาอามุมหิโอกาเสติทาหิ เอาถอยหลัง ลงไปด้วย ลงไปอีก ค่อยๆลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นถูก
สุนาตุเมพันเตสังโฆ อาจารธัมโมจะเอมะนิวัตโตจะสมจิตโตจะอายัสมะโตติสารสอุปสัมปดาเปคา ยะติสังฆสะปตะกัลลังอาหังอาจารธัมมันจะเขมนิวัตันจะสมจิตตันจะ อนุสาเสยัง